สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าภาษาที่เราใช้อยู่นี่คือภาษาอะไรคะ
ภาษามือไงครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในสังคมเรามีผู้บกพร่องทางการได้ยินอยู่ร่วมกับเราอยู่มากมาย
ใช่แล้วค่ะ
และการที่เราจะสื่อสารกับเขานะครับ เราต้องใช้ภาษามือ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ ไม่สามารถเข้าใจภาษาที่เราสื่อสารออกไปได้ ฉะนั้นทางกลุ่มเรานะคะ เลยได้จัดการทำวิดีโอการสอนภาษามือเบื้องต้นเป็นจำนวน ยี่สิบ คำใช่ไหมคะ
ซึ่ง ยี่สิบ คำเนี่ยเราได้มาจากแบบสอบถามของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลและบุคลากรจำนวน สองร้อย คนครับ
ใช่แล้วค่ะ เชิญไปชมวิดีโอกันได้เลยนะคะ
ครับ
คำที่หนึ่ง สวัสดี สวัสดี คำที่สอง ขอบคุณ ขอบคุณ คำที่สาม ขอโทษ ขอโทษ คำที่สี่ ลาก่อน ลาก่อน คำที่ห้า ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก
คำที่หก สบายดีไหม สบายดีไหม คำที่เจ็ด กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง คำที่แปด ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ คำที่เก้า เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร คำที่สิบ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
คำที่สิบเอ็ด คุณมีอะไรให้ช่วยไหม คุณมีอะไรให้ช่วยไหม คำที่สิบสอง จะไปไหน จะไปไหน คำที่สิบสาม เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้าง คำที่สิบสี่ น่ารัก น่ารัก คำที่สิบห้า เป็นแฟนกันไหม เป็นแฟนกันไหม
คำที่สิบหก ฝันดี ฝันดี คำที่สิบเจ็ด เป็นห่วงนะ เป็นห่วงนะ คำที่สิบแปด เสียใจ เสียใจ คำที่สิบเก้า โกรธ โกรธ คำที่ยี่สิบ หิว หิว
เป็นไงบ้างคะภาษามือเบื้องต้น ยี่สิบ คำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางกลุ่มของเราต้องขอขอบคุณวิทยาลัยราชสุดา ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะคะ อย่าลืมไปฝึกภาษามือกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ